กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ ในคลิปนี้ผมเจอกับคุณสุริยัน ช่วยแก้วใช่ไหม หรือว่าชายแก้ว ม้าโยงขวาเดินโคตรไว ม้าโยงขวาเบี้ยสูงหน้าเม็ด เดินผิดหรือเปล่านะ เดี๋ยวขอดูตานี้ก่อนว่าผมจะเป็นต่อไหมนะ เป็นต่อแล้วชนะละ อันแน่เดินเหมือนในที่ TikTok ถามเลย ผมลงคลิปนี้ไปนะ TikTok เขาถามว่าถ้าไฟสีขาวเอาม้ากินยังไงครับ สีแดงก็พลาดสีไหมนี่ก็เอาเบี้ยกินฟรีสิครับ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในศาสตร์ลับม้าขโมยนะทุกคนนะ ก็สามารถนำนำเรียนไปใช้กันดู <laughs> นำเรียน <laughs> ต้องอันนี้ใช้คำแบบข้าราชการไทย นำนำเรียนนำเรียน เรียนอะไรกันนักกันหนานะข้าราชการไทย เอาไหมเอาเม็ดเลยนะนี่บุกบุกถึงเม็ดเลยดีกว่า ดีหรือเปล่าไม่รู้ แต่ว่ามันดูได้บุกเม็ดไง คือคืออารมณ์ว่าถ้าเขาถอยเม็ดเขาก็โดนไงใช่ไหม นี่เดินไปเดินมาได้เม็ดมาตัวคว้าเม็ดมาตัวแล้วทุกคน หมากเท่ากันนะโหผมมีเม็ดตัวหนึ่งโคตรพิ้วอะ ตามหลักเมื่อกี้เนี่ยผมยังเป็นต่อเบี้ยนิดหน่อยใช่ไหมครับแต่ตอนนี้ผมผมได้เม็ดมาตัวคว้าเม็ดมาตัว เดี๋ยวดูวิธีการเดินของเรานะนี่นี่นี่วิธีการเดินนะเราทำลายหน้าเบี้ยก่อนเขาออกเบี้ยมาให้เราทำลายละเอาชิป เขาทำลายโคนเราเลยทุกคน เอา ไม่ไหวอะต้องทำลายหน้าเบี้ยก่อน กินแบบนี้ก็สวยสิครับ เม็ดต่อเข้าไป เอาจริงผมกดเล่นเกมสิบนาทีผมไม่ได้คาดหวังว่ามันจะไวขนาดนี้นะ คือเขาเดินไวมากเลย ผมเองผมก็อยากรีบเดินเนี่ยผมว่าผมไม่อยากเป็นรองเวลาทุกคน เออไม่อยากเป็นรองเวลา แต่เขาก็เดินไวเกิน อืมถือว่าไอเดียใช้ได้นะครับ ไอเดียของเขาก็คือว่าเขาต้องการที่จะมา มามาทำอะไรสักอย่างที่ที่ตรงกลางกระดานของผม เอ้ยไม่ใช่ข้างกระดานของผม อืมไอเดียการเดินเขาใช้ได้เนี่ย ผมก็ไปทำอะไรสักอย่างที่กลางกระดานเขาเหมือนกันก็แลกกันไปอะทุกคน แต้มแบ่งสมบัติ ผลัดกันชม เขาบุกมาด้วยโคนสองตัวมันมันผมว่ามันลึกไม่พอหรอกมันโคนสองตัวมันยังไม่ได้มี damage รุนแรงอะไรขนาดนั้นนะ แต่ว่าเรามีมีเรามีเบี้ยหงายไงเนี่ยเรามีเบี้ยหงายทุกคนเนี่ยเบี้ยหงายของเรามันมาแล้วนี่นี่ มาลุกไหมมาลุกมาลุกเรือลุก โอ้โหมันไปไกลอยู่นะเนี่ย มาลุกเรือลุกเนี่ยผมว่าวัดมีมีมีโอกาสจอดได้นะเนี่ย แต่ว่าต้อง ต้องต้องเคลียร์เคลียร์ทางดีๆนะเนี่ย ต้องเคลียร์ทางดีๆ ผมว่าผมว่าเคลียร์เคลียร์ทางก่อนดีกว่า เดินขุนก่อน เคลียร์ทางครับ มันเป็นการเคลียร์ทาง ไม่ไม่งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวคุณจะโดนโคนเขาปักลงมาลุกตรงๆนะ อาวุธสั้น ขยันเสียบตายเลยนะ เขาเรือมาแล้วว่าเขารู้ว่าตรงเนี้ยเขาเขาเสียทางเรือไม่ได้ ผมก็จะเอาเรือมาต่อเหมือนกัน เพราะผมอยากได้ทางเรือโอเคเขาเขาให้ทางเรือผมนะ ผมก็รับไว้ด้วยความยินดีนะ ให้มาก็ขอบคุณ แจกมาก็ขอบใจครับ โอ้โห เนี่ย ผมบอกแล้วว่า ย้ำเสมอเลยนะ คือคนชอบบูลลี่อะว่าหมากม้าขโมยมันเลวอย่างนั้นมันเลวอย่างนี้ไม่มีใครปัญญาอ่อนเดินเงี้ยมันคือเขาคอมเมนต์กันอย่างนี้เลยนะ ผมก็แบบเฮ้ยไอ้พวกเนี้ยมันเป็นรูปหมากที่ <laughs> เราเราควรฝึกตั้งแต่ตอนที่เราแบบ เราเริ่มเล่นเลยมันมันไม่รู้ไม่รู้มันไม่ได้มันต้องควรรู้นะ ลุก ลุกจนแล้วทุกคน สวยงามตามท้องเรื่องเลยเกมนี้ ลุกอีกทีครับ แล้วก็เอาเรือลุกอีกทีลุกจนนะ อ่ะโอเคคุณสุริยันเขายอมแพ้นะสำหรับในคลิปนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะที่มารับชมนะก็ไปเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับนะบ๊ายบายครับทุกคน ภูวดล อืม คุณภูวดลน่าจะเป็น ม้าเทียมเบี้ยคู่กลางนะ สำหรับม้าเทียมเบี้ยคู่กลางเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถนี่เลยครับ เล่นตามนี้เลย คู่มือหมากรุกไทยฉบับม้าโยงขวาสู้ม้าเทียมเบี้ยคู่กลางนะ พร้อมกับคำคมข้างหลังนะ best move ไม่ใช่ทุกสิ่ง อันนี้ผมจะเดินตามแบบเล่มสองนะคือหลายคนอาจจะไม่เคยเห็นผมเดินตามเล่มสองส่วนใหญ่จะเดินตามเล่มหนึ่งอย่างเดียว เดี๋ยวจะมาดูกันนะว่าหมากของเล่มสองเนี่ย มันมีความแรงแค่ไหนคือปกติเล่มหนึ่งอ่ะเราจะปูเบี้ยขึ้นไปเลยแบบเนี้ยตั้งแต่ต้นคือเราจะไม่ได้ใช้เรือกดนะ แต่อันเนี้ยเราจะปูแบบเราใช้เรือกด เดี๋ยวเพื่อนๆดูความแรงของมันนะ เป็นหมากที่แรงมากนะ แดงเดินผิดนิดเดียวแดงแพ้เลย นิดเดียวจริงๆนะขอขอแค่สีแดงเดินผิดแค่นิดเดียวเดี๋ยวมูฟต่อไปเนี่ยสมมุติไปไปสายขุนไปอะไรอะแดงแพ้เลย ถ้าตัวนี้ถ้าผมจำไม่ผิดขึ้นโคน เป็นการเปิดทางที่หน้าขุนนะครับ อืม มูฟนี้น่าสนใจนะเป็นเป็นแต้มทางเลือกที่มีความน่าสนใจสูงมาก ถ้าผมกินเบี้ยเขาต้องใช้ม้ากินผมเอาโคนกินเบี้ยเขาใช้เบี้ยกินผมใช้ม้ากินลุก น่าจะได้นะทุกคนนะ กินเบี้ยก่อน ถ้าเขากินโคนผมกินเบี้ยลุกเลยนะผมได้ไม้อีกตัว เขาต้องคิดหนักนะ คิดคิดยากอยู่นะตาเนี่ย ผมบอกแล้วรูปหมากทรงเนี้ยผมว่ามันแรงนะ เล่นง่ายด้วยแล้วแรงด้วย ปกติอ่ะเวลารูปหมากที่แรงอ่ะมันจะต้องชดเชยมาด้วยความยาก แต่อันเนี้ยด้วยความที่เรานั่งคิดค้นกันมาแรมปีถึงสองปีอ่ะ
อืม
คือไม่เอาไม่เอาออกไปเล่นที่ไหนด้วยนะ คือแบบนั่งเป็นบ้าคิดค้นกันอยู่อย่างนั้นอ่ะ กินเลยลุกเลย ลุกแล้วมันมันต้องลุกแล้ว ถ้าลุกตานี้ ถ้าลุกตรงกลางกระดาน ไม่เอาดีกว่า แหย่เบี้ยไล่โคนเนี่ยโรคจิต <laughs> โอ้โหโรคจิตแหย่เบี้ยไล่โคนเนี่ย คือตามหลักก็ต้องใช้เบี้ยนอกกิน แล้วผมก็จะเอาม้าลุกอะไรเงี้ยมันเออ มันก็แบบ make sense ใช่ไหม อันนี้ เขาแบบใช้ตัวนี้กินเขาคงกะไม่โดนอะไรเขาคงกะว่า ถ้าผมเอาม้าเปิดลุกตรงกลางกระดาน มันมันก็เท่านั้นอะไรเขาคงกะแบบนี้ไงหรือจริงๆผม ผมกินลุกแล้วผมไปเปิดลุกกินเรือตรงนู้นก็ได้นะเนี่ย มันได้มันมันได้หลากหลายมากเนี่ย มาถึงรูปทรงนี้ได้ไงวะเนี่ย
อืม
ลุก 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 เปิดลุก
ยุบ
ยุก ผมว่าตานี้น่าจะเหมาะ เปิดยุก
ยุบ
อ๋อเนี่ยผมพูดจริงนะมันมันเป็นความแรงของเล่มสอง มันมีหลายท่อนแยกนะในเล่มสองเราอะที่ไปโผล่ลุกจนได้เยอะมาก เออมันเป็นความแรงของแท้มันแรงจริงนะเนี่ย ดูจะจะเดินเดินไปเดินมาฝ่ายตรงข้ามเน็ตหลุดนะฝ่ายตรงข้ามจะตายเอานะถอยมาลุก
อืม
ขึ้นโคน เดินเรือ เดินตาไหนดีวะเนี่ย เดินเรือกด เดินเรือกดก็น่าสนใจนะ ถ้าเดินเรือกด เขาหลบม้าฟรีหมด ผมว่าเดินเรือกด ฝ่ายตรงข้ามออกเกมเลยวะเนี่ย เฮ้ย บ้าไปแล้ว ถึงกับกดออกเกมเลยเหรอครับท่าน มันแรงจริงนะเนี่ย หรือเอาจริงๆถ้าผมไม่เดินเรือตาเนี้ยผมผมลงมาผมลงมาตาหนึ่งแล้วผมผมให้ให้เขาเอาม้ากินเรือผมก็ได้แล้วผมเอาเรือลุกทีหนึ่งใช่ไหมขุนขึ้นมา ผมเดินม้าลุกอีกทีหนึ่งคือเขาลุกเขาเขาเดทเลยเนี่ยอันนี้คือความแรงของหนังสือ เล่มที่สองนะครับอันนี้คือเล่มที่หนึ่งนะมันมีเล่มที่สองอีกเล่มหนึ่ง แรงแรงเกิน